ใส่น้ำจากจำมาลำสีที่ไป ไป ไหนเป็นหน้าว่าไปก็ไม่ไปก็ไม่แรง บอกว่าเก่าหาเช้าน้ำกันนานคือน้องแรงที่แม่ ได้นำเชียร์ตรงใจที่พี่ไปหาเชื่อลอยคนเรา พอ แสงอาบให้กับคนนี้ซอยแสงอาบให้กับคนนี้ซอยคนสาไปบ้านคนไปสู้ดีตั้งแต่ที่มันยามเกิดมาเมื่อเราพอเพราะเป็นอย่างน้อย สู่ลงเต่ากับศิลปินซึ่งสู่ต่อไป ลูกหลานคงผู้ใหญ่บ้านก็แก้วสีลำพูคนมาถึงใจทุกปีเป่ามรสุมสิ่งใดดูเรื่องคนเขาเป่าตัวมาทุกกองใจยังไปหัวใจสูงให้กันผู้ยังเป็นสายต้องทำภาระจดตรงปากทางม่วงดวงใจจำพลังที่โชคชัยไปก็ขอหักเวลา ไปจะเป่าลือ กันเด้อ เสมอทางการคนจะทำส่วนยาที่นายผู้นั้นไปบนสิ่ง งานก็เลยมาผู้สมเสียงคนใจพี่น้องเกิดมาให้ดอกดังใจเสียงเจโชคชัยสมหาเจ้าสมหา เจ้า พี่น้องด้านหลังกลับมาเด้อ ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับพ่อแม่ บรรยากาศดีดี นะครับ เอาไปกันต่อขอเสียงคนโสดนะ ฟังลำเพลินต่อ เอากันยาว เสียงร้อยองสมสำเนียงอีสานสวยประการตัว การลำ เปิดลำคอน ของเราโชคใจลูกหลานเจ้าตอนนี้ก้าวขึ้นสู่เวทีตอนนี้ก้าวขึ้นสู่ โอ้ ทางคุณสาวๆ เป็นจั่งใดเนาะ โอ้ย ขอเสียงฟังคำมีหงแน่ เดินไปหาเป็นแฟน ที่ได้มานะ เคยได้น้องเราไปสมัยนั้นกับบอกอีกครั้งอดีตชีวิตบอกอีกครั้ง อีกครั้งอดีตชีวิตก่อนที่จะส่งเสริม ส่งเสริมแม่เด้อ ขอบคุณครับ ผู้ใดปรบมือให้ลูกชายมื้อนี้อยู่ดีมีแฮง ซื้อเลขให้ถืกสู่งวดสู่งวด เทิงบนเทิงล่างเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อป้านะครับ มาดู มาดูครับ นะครับ มาดูจนหน้าใหม่ๆ เก่าหมดแล้วล่ะครับ มาดู <laughs> อาสุขีสุขังสตังค์วิสัยพี่น้องครับ สิ่งใดที่ว่าล้ำนะครับ คำใดที่ว่าเลิศ พรใดๆ ที่ว่าประเสริฐ ขอจงบังเกิดแก่พี่น้องเด้อ ครับ เอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่งครับ เพิ่นขอไปหลายๆ ผมพวกสิร้องนะครับ ให้ทักทายพี่น้องสักก่อนนะครับ ด้านหน้าเวทีพี่น้องเฮาชาวคำอีหงนะครับ ทีมงานบ่าวเจโชคชัยขอนมัสการบารมีของปู่คำอีหงเด้อนะครับ พร้อมสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำด้านหน้าเวทีทุกทุกท่านครับ คือเก่าคือเดิมหลายเทื่อหลายที่นะครับ มีโอกาสเดินทางมาน้อมรับใช้ผลงานการแสดงพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เช่นเคยครับ ได้โอกาสจากคณะครูนะครับ ท่านผู้อำนวยการครับ ให้มาร่วมบุญผ้าป่า พี่น้องเป็นบุญผ้าป่าสมทบทุนเด้อนะครับ ในการสร้างสนามเด็กเล่นนะครับ ให้นักเรียนลูกหลานเฮานี่ล่ะนะครับ ผู้ก เยาวชนของชาติเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนาะพี่น้องผู้มาหอดแล้วครับมือนี้ทางด้าน โรงเรียนของเฮาทางด้านกองอำนวยการยังเสือนะครับการซื้อเสือมื่อนี้พ่อแม่นซื้อไปใส่ได้พี่น้องซื้อเสือทับบุญเด้อนะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับติดต่อที่กองอำนวยการได้ตลอดมีสีม่วงและก็สีชมพูเบาเจเหมาไปแล้ว 2,000 ครับทำบุญน้ำพี่น้องเรียบร้อยนะครับมื่อนี้ใส่แบบบ่ซักกับพี่น้องเด้อใส่ยังไงน้ำอยู่นะครับขอบพระคุณหลายๆเอานะครับแล้วก็มื้อนี้นอกจากสิได้มีการซื้อเสือสมทบทุนการกุศลแล้วยังมีการเต้นหนาห้านและอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับ ร้านค้าสหกรณ์นะครับร้านค้ากองทุนของโรงเรียนมีจำหน่ายทุกอย่างทุกแนวเด้อครับตั้งแต่เรือยาวหอดเครื่องบินครับพี่น้องไปเลือกเอาเลยนะครับมื้อนี้ไปได้เด้อทางคุณขอบพระคุณความหักความแพงพี่น้องหลายครั้งหลายเทื่อนะครับที่ทีมงานของบ่าวเจทีมงานทุกๆชีวิตเดินทางมาพี่น้องทางคำพิหงมื้อนี้ขอให้มีความสุขร่วมกันครับอยู่น้ำกันหอดบ่าย 3ปุ่นพี่น้องอีกหลายชั่วโมงเลยนะครับศิลปินต่อจากนี้เดินทางมาพี่น้องเป็นครั้งแรกผมเอามาฝากพี่น้องจากอำเภอเลิงนกท่าจากบริษัทไหทองคำพี่น้องครับขอกำลังใจต้อนรับน้องไก่พันนิพาไหทองคำครับผม
สาวเมืองบางไฟ ที่ชื่อไก่พันนิพา ลูกสาวพ่อแทนทุลาที่แฟนเมตตา อุ้มชูเชียไว้ หลายฝ่าละปี อยู่บนเวทีตระเวนเดินสาย เอาเสียงลำเสียงแคนบอกให้ ตอบแทนน้ำใจ เจ้าภาพสถาน และได้เวลา เดินเปิดมา ออกทำการแสดง แสงไฟ จ้า ดอกนัวมนต์สอง หน้าเวที เสียง FC แซวแซว โอ้ยคงท่า ตั้งท่า รอ สิได้พบได้พบ กับสาวไก่ พันนิพา ขอบคุณเด้อแฟนแฟนจ๋า ที่ซอยหนุนเหลือ หนอเชียร์ไว้ น้องไก่พนิพาบอกใส่หายทองคำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากบ้านสีสมพรนางน้องไปขอเสียงโชคชะตาสาวอำเภอลังน้ำทาเคยพันนิพายังจำได้บ่อาจารย์จิตรลาสองเฮินลองพันลองเทสาวแค่น้อยจะผู้ภูเขาคอยสู้อยู่ซอยบนเส้นทางชีวิตสู้ทนได้มา พ่อผู้คมสันช่วยแต่งแต่งเขียนก่อนแนะนำรำสอนเพื่อร้อนเพื่อดาวอุปสรรคนานา หายเสียงเลี้ยงตัวเลี้ยงของผัวบอกวันฟันฟ้าอนาคตข้างหน้าก็แล้วแต่ฟ้าเป็นสี จ้า หลายปีได้อย่าได้พบกันจะท่าทันเชียซอยหลายปีได้อย่าได้พบกันจะท่าทันเชียซอยสาวมาลำเกณฑ์หน่อยเอฟซีนันเสนุนแต่แต่รุ่นในความผักของเพลงบอกให้เป็นแต่ยังเหมือนเดิมคือเก่าคือจะเข้าวงการใหม่ๆพาน้ำใจพี่น้องประคุณทันมันบ่ลืม สุดแสนปรับลืมไม่เคยลืมนับว่าเป็นบุญหลายท่านในเธอประจักษ์ใจหายทองคำให้ความเมตตาสาวยโสธรเบื้องฟ้าย้อนย้อนไก่พันนิพาสาธุเลยสมปรารถนา สวยได้ลีลาไปหอดฟังฟัน พระบุญพลาทรงอยู่พระบุญพลาทรงอยู่สวยสู้ไปพร้อมถึงฟางสมดังใจไม้บานม่วงบานมองบานบุงบานบุงเจริญรุ่งแน่กะไข่สาวเบิ่งบังไฟไก่พันนิพาอย่ามาอย่าไล่ให้เชียร์บาย ซอยเชียร์ไว้ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆค่ะฝากสาวไก่พนิภาพองใส่ไหทองคำไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวบ้านคำอีหองนะเด้อ อันไหนขอเสียงคนโสดหน้าเวทีดังๆหน่อยจ้า พิเศษด้านหน้าเวทีผู้ยยอนก่อนซอยหมอลองหมอลำค่ะ ละจังมาเปิดผากา ละจังมาเปิดผากา ว่าละอกอายทางสิไป ละคิดถึงชายคนคอยสิใจตายแล้วเด้พี่ ละคันบ่มีใจเลเป็นอย่างน้องจังมาลำไอ้กับน้องแต่ทางอายน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า ละคันบ่จริงอย่ามาว่าเอาให้เป็นข้าวคนตามหา และตั้งใจบ้างนะเพื่อ หรือว่ามา แค่ลวงโลก Yeah. โอ้ยได้ใช้เดี๋ยวบังฟ้าแม่ข้าไปตามเดี๋ยวบังฟ้าแม่ข้าไปตามที่แต่น้ำนายก็เคยได้หัวเพียงคนปากเลี้ยงใจเพียงพระฟังฟังจะละมาฟังมาต่อยเที่ยวมาต่อยต่อละมาลำเที่ยวมาต่อยต่อละมาลำที่แต่คำพี่บอกไอ้แรงเศร้าเรื่องเสียงตึงคนอุตส่าห์เป็นแถวเดี๋ยวมึงแม่สายตาพาคนแค่คนแกโทรมาทางไทยคนแค่คนแกโทรมาทางไทยก็ได้นี่หายจอยไปแล้วบ่บ้านสัญญาคนที่แค่ลงไปจะบอกว่ารักจะบอกว่าห่วงหายังจำทุกคำที่บอกว่าคิดว่าจริงมาหลอกก็ยังมาหลอกสายตาก็ว่าแล้วก็มาเป็นเวียนมาหลอกลงพักเพียงเจ้าเองก็มีชาเธอก็มาเติมน้ำตาเธอก็มาเติมน้ำตาเจอเธอมาบอกลาน้ำตากินกันของน้ำตาเอาไปเถิดกินกันของน้ำตาเอาไปเถิดเถิดก็ได้อายมาว่าไกลไปสังแค่บางอะไรห่างก็ดีหรือว่าเป็นวิธีบอกลาของอายใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจละเศร้าอะไรส่งใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจละเศร้าอะไรส่งเรือไปลงพ้นน้ำอย่าลืมน้องผู้น้อง ใจลอยไปกับสายลมหัวก็ลอยมาเพื่อนบอกลาเพื่อนไกลว่าไอ้อายไอ้หัวข้าไม่ได้บรรลุสัญญาปล่อยปลาลา ก็บอกอะไรพอเส้นใจ หักได้เพราะใส่ใจก็พี่รักส่งไปเดียวเจ้าเลยโดนผู้ท่านตามาห่มลงคนผู้ท่านตามาห่มรักพอคนรักไปนั้นจะลืมน้องน้องไปมีใจมาหน้าไว้เข้ามาจีเทมาหลวงนั่นมันลงลงไม่คงคงไม่คงเจ้าคงมาเดียวคงไม่คงเจ้าคงมาเดียวพอเขาเมื่ออาจมาใจแท้รีมังเล่นกันน้องพี่มังไกลรีมังเล่นกันน้องพี่มังไกลน้ำตาไหลสังทางก็จะมาพอ บ้าพี่ชายบ่มา ก็ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด พูดแต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วต้องหากกันไปบอกพี่ ใจหักแล้วบ่อยากไปใส่ใจ ตาแค่อยากนับประสาคำคนเบา ความคนเขาเอาต่างๆนานาเรื่องโลสองคนแล้วแต่ภานี้สิว่าเราสำคัญกับว่าสิ่งสายตา ใจ บอก พี่ยังพบกับเพลงสีกาพาพี่ยังพบกับพ้องกันกาพาคนที่ดังคนมีตัวทุกดาทุกดาก็หาไม่พอฟังที่ก็ตั้งมีแต่หากก็ต้องไปสิมองได้ก็สนใจเลยเจ้า รักของสองเราอย่าเอาคำเขาสิ่งใจรักก็คือรักแม่ใครจะมองต่างๆนานาเรื่องที่ท้องผิดวัฒนธรรมมันมา จะเอาเถิดนะความรักนั้นมาจากใจ จะเพศใดเราก็คนเหมือนกัน จะแบ่งชนชั้นกันไปทำไม หมดยุคสมัยจะเปลี่ยนกันแต่เรื่องใจไม่ต้องอายแค่เรารักกันจะร้องยืนเคียงเดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่ต้องการแต่เพศใดเธอเพียงเธอคุยกันไป รักเกิดจากใจ สองเรา แล้วสองคนนอนรักแล้วสองคนนอนรักความกันแต่ยังผูกเธอคนที่เรื่องไว้นะเจ้าเขาบอกว่าอยากที่ใจ ที่ใจพี่ว่ากระใจที่ใจพี่ว่ากระใจ เขาเข้าใจพี่ทุกอย่างว่าพอแล้วนะ